ทั้งชีวิตที่ผ่านมาการเวลาหมุนพาใครมากมาย ให้พบกัน เพื่อรำลาตอนสุดท้ายชิน กับรักที่ผิดหวังที่ยังไม่ชินสักครั้งความ
เอาละครับเพลงนี้อาจจะคุ้นเคยกันดีเลยทีเดียว เอ เอฟ สิบสอง วันนี้เรามากันกี่คนฮะ
หกค่ะ
หกคนครับ
หกคนนะครับแต่ละคนตอนนี้มีงานแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับมีเฟอร์นันลิสและมีกริดมีไบรท์ที่มีงานออกมาแล้วเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้งานแต่ละคน
ครับ ก็สำหรับ เอฟ สิบสอง พวกเรานะครับจริงๆแล้วมีซีรีส์ที่พวกเรากำลังถ่ายทำกันอยู่ก็คือ
ค่ะ
ครับ
เอเอฟ
เอฟสิบสอง
สิบสอง The Series ค่ะ
The Series ครับผม
อือฮึ
ใช่
เป็นซีรีส์ที่ เราทุกคนทั้งสิบสองคนเนี่ยจะ
สิบสองคน ค่ะ
อือฮึ
ร่วมกัน
เล่นแสดงร่วมกัน
แสดง แสดงร่วมกันแล้วก็คือเรื่องนี้จะ
ใช่
ค่อนข้างจะพิเศษมากเพราะว่าบทบาทแต่ละคนก็จะออกไปต่าง character กันมากครับน่าติดตามมากๆเลย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
มันจะเป็นแนวผจญภัย
ช่องช่องไหนฮะช่องทู
เออ
ช่องทรู
ช่องทู
ทูทุก
ค่ะ
ครับ
วันที่
ยังยังยังไม่ทราบค่ะ
ยังใช่ไหมฮะ
เป็นช่วงไหนครับ
น่าจะได้ดูกันประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อ่า
เผื่อหลายๆคนต่างเมื่อกี้มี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 แฟนแฟน เอ เอส โทรมาบอกว่าอยากฝากเพลงถึงเร็วถึงถึงนู่นนี่นั่นบอกว่าอยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ย
อื
นะฮะพอวันนี้พอเอาคนละนิดคนละหน่อยได้ไหมฮะ
ม
ได้
ได้
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไหนๆแฟนๆมาแล้วนะครับใครใครเอาเฉพาะเอาเอาคนที่มีงานก่อนนะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับก็อยากให้ช่วยกัน
สิบสอง
ก็เป็น The Final List ค่ะ
The Final List แล้วกันครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่สี่คนสุดท้ายทำเพลงร่วมกันครับก็มีซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลที่จริงๆแล้วก็เดินสายไปโปรโมทหลายๆที่แล้วเหมือนกันครับ
ครับ อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ โอเคโอเคโอเค
เอาเป็นท่อนฮุกแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ความรักมันต้องการอยู่กับเธอเธอได้ยินไหมขอเธอช่วยรับไปสักที ก็หัวใจของฉันมันเรียกเธอบบบบ baby โอ้โอ้โอ้ให้ฉันรักเธอด้วยคน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เป็นท่อนฮุกทั่วไปครับ
โอเค แล้วมีอ่ามีไบรท์ไหนมีใครมี
นะตอนนี้เป็นรุ่นพี่ฮะพี่ไบร์ทฮะ
ครับผม
ไบรท์ไบรท์งานของคุณนะครับไหนไหนขอขอสักท่อน
เคี้ยวลูกอมแบบ ไม่ทันไม่ทัน
อ่า
อ่ะกลืนแล้วครับนะ
โอเค ลงทุนกลืนเลยนะฮะคุณผู้ฟังนะครับ
อ่าวาระสุดท้ายเหรอฮะ
ครับ
โอเคนิดหนึ่งเลย
อ่า
จริง
วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่น ก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว
โอ้
เย้ เย้
อีกหนึ่งคนนะครับ
พี่กริตนะคะ
กฤษกฤษครับกฤษกฤษกฤษครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ ครับผม
เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายนี่ต้องเป็นตัวตบแล้วนะครับเพราะว่าปูมาสองแล้วนะ
นะฮะ โอเคครับ
อ่า
ฮะ
สุดยอดค่ะ
ยัง แหมตลกคุณตลกอันนี้
พร้อมมากพร้อมมากอ่า
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าที่ใดในโลกนะครับ
ครับ
ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ You wanna hear that I love you รักษาเธอไว้ให้ดี คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ในบนโลกใบนี้ แค่เพียงได้พบสักที Oh baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้ว
โอ้
บอกแล้วว่าสุดยอดจริง
เฮ้ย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 
คือจะบอกว่าที่ให้คนละครึ่งคนละนิดคนละหน่อยตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะพรุ่งนี้พวกเขาจะไปเจอเจอกับพวกน้องๆนะครับที่โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ
เย้
นี่เลยเข้าเรื่องเข้าเรื่อง <laughs> คุณจะได้ฟังเต็มๆนะครับเมื่อกี้ทำไมถึงบอกว่าให้ร้องสดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแหมพลังพุ่งพล่านมากนะครับ
ครับผม พล่านมากนะเนี่ย
ระเบิดที่สุโขทัยมาแล้วพรุ่งนี้ชาวอุตรดิตถ์นะครับน้องๆที่ชาวอุตรดิตถ์เตรียมตัวนะครับน้องๆท่าปลาประชาอุทิศเนี่ย
ใช่ครับ
ใช
เตรียมตั่วนะครับแล้วทีนี้งานของพวกคุณที่ออกมาเนี่ยอยากจะฝากว่าไปติดตามกันยังไงอะไรยังไงเออ
อืม
นะฮะอากิจก่อนเลยก็ได้นะครับสำหรับกฤษนะครับกฤษกรกวัฒน์เป็นรุ่นพี่
อ่าอ่าอ่า
เอ เอฟ หก ครับก็ออกเพลงเดี่ยวเพลงนี้ออกมาเป็น
ครับ อือฮึ
เพลงที่แต่งเองด้วยครับผมแต่งทำนองแล้วก็มีคุณว่านไฉ
อือฮึ
ซึ่งอยู่ในวงมอนทรีโซเหมือนกันเนี่ยแต่งเนื้อร้องด้วยนะครับฝากแล้วกันครับเพลงนี้ที่ใดในโลกดาวน์โหลดได้แล้วครับดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งหนึ่งสองหรือว่าเข้าไปใน iTunes Store นะครับติดตามชม เอ็ม วี ได้แล้วได้อนิกนิรุตสิริจันยามาเล่นด้วย
โอ้โห
เพลงนี้ครับก็ฝากด้วยครับเป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งใจมากๆก็อยากให้ทุกคนฟังชอบแชร์ต่อขอมาก็ได้ขอบคุณคร
รุ่นใหญ่ อือฮึ ติดัตามคุณได้ทางไหนอ่า
บ ทางได้ทางเอ่อ Facebook ถ้าเป็น
อ่า
Facebook ของ True Fantasia ครับสามารถเข้าไปติดตามได้เลยหรือว่าถ้าจะเป็น
ครับ
ส่วนตัว Instagram ถ้าใครเล่นนะครับ Cola Chris ครับ
อ่าอ่า อ่า
C O L A underscore C H R I S Twitter ชื่อเดียวกันขอบคุณครับ
แน่นอนครับนี่คือรุ่นพี่รุ่นใหญ่นะฮะ <laughs> เอาละครับมาถึงรุ่นน้องบ้าง
นี่ นะฮะ อ่ะไปก่อนไหมไปก่อน
อ่าอ่า
ไลน์อ่าครับ
ครับของไบร์ทนะฮะก็ฝากวาระสุดท้ายนี่แหละครับผมนะฮะเป็นซิงเกิลนะฮะก็น่าจะเหมาะกับคนอกหักนะฮะผมน่าจะฟังแล้วแบบว่าน่าจะเข้าใจได้ดีหรือว่าใครที่ไม่อกหักก็ฟังกันได้นะฟังแล้วอาจจะให้นึกถึงความรักเก่าๆที่
ครับ อืมอืมอืม ครับ
โอ้โห
เคยผ่านมาเออ
เฮ้ย
ก็ไปหาฟังกันได้นะครับผมวาระสุดท้ายฮะก็
อ่าอ่าฮะ ครับ
ถ้าชื่นชอบก็ขอเข้ามาได้ครับ
อืมฮึ
ฝากด้วย
อ่ะ ฮะติดตามที่ไหนอีกอ่าต้องมีช่องทาง
อ๋อติดตามนะครับผมก็เล่น Instagram กับ Twitter นะฮะ
ครับ
search เลยครับว่า Bright Idol
อืม ฮึอืมฮึ
B R I G H T I D O L แล้วหาเอาฮะเจอเลยฮะ
อืมฮึ
นี่
อื คือคือใน Instagram ต้องบอกนิดนึงเวลาไบรท์จะโพสต์อะไรเนี่ย พยายามเอาน้ำเปล่านะฮะขึ้นมาโพสต์นะครับ
ทำไมฮะ
เพราะมันเป็นกระแสอยู่นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะมาถึงเอามาถึงโฟนลิสครับ
ครับผมลิสอ่ะพี่แม็กซ์แล้วกันครับ
ครับก็ฝากเพลงรักต้องการอยู่กับเธอครับเป็นเพลงที่เราทั้งสี่คนก็ตั้งใจเหมือนกันเนาะว่าจะให้ออกมาดีมากครับก็ให้ทุกคนชอบกันนะเป็นเพลงที่ถ้าใครแบบอยากจะจีบสาวหรือว่าแบบอยากต้องการใครสักคนมาอยู่ข้างๆเงี้ยเอาไปส่งให้เขาฟังได้
นี่ไปใช้ได้
ใช่ครับเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราที่ก็ตั้งใจมาก
ติดตามที่ไหน
สำหรับช่องทางการติดตามพวกเรานะครับจริงๆแล้วติดตามพวกเราทั้งสิบสองคนได้เลยผ่าน Facebook Instagram Twitter ก็ search True Fantasia ครับผมหรือว่าจะติดตาม เอ็ม วี หรือช่องทางรุ่นพี่ทุกๆคนนะครับก็ติดตามได้ที่ YouTube Channel ครับ True Fantasia เหมือนกันครับ
รู้มาว่าแต่ละคนใน character ไม่เหมือนกันชอบความชอบนี่อาจจะแตกต่างกันแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มาจูนกันเพราะอะไรฮะถึงมาแบบเฮ้ยมา match กันได้มาตรงไหน
ด้วยความที่แบบเรา
โดนบังคับให้อยู่ด้วยกัน
ด้วยความที่เราแบบอยู่ในบ้านด้วยกัน
มันชอบเหมือนกันก็คือความชอบอันเดียวถึงเราจะต่างกันนะครับผมว่าความชอบที่เหมือนกันคือดนตรีเสียงเพลงเราชอบกันเหมือนกันมันเลยทำให้พวกเรา
แตกต่างแต่ไม่แตกแยก
ใช่
โอเคทีนี้พอสามสามคนสามท่านเนี่ยฮะพอชุดนี้พักเนี่ยสองสาวมาทำไม
สองสาว
ทำไมเนี่ย
สองสาว
ไม่ก็มามา school tour ค่ะ
ฮะให้เกียรติสุภาพสตรีนิดนึงนะครับ
เป็น เอ สิบสองไม่ใช่ school tour
จริงๆแล้วจะบอกว่าสองสาวนี่ก็มีบทบาทเหมือนกันนะครับก็ก็กำลังจะมีงานอยู่
ใช่
ก็เป็นซีรีส์ของ เอ สิบสอง ค่ะที่สิบสองคนเล่นด้วยกันค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีแบบผลงานเพลงออกมาตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะบอกว่าคุณผู้ฟังนะเราเวลาเรามีนิดน้อยนิดจริงๆแต่ละคนน่าสนใจน่าคุยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษก็ตามไม่ว่าเพราะว่าเพราะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะงานงานแต่ละงานเพลงแต่ละเพลงที่ออกมาเนี่ยผมเชื่อมันมันกลั่นมาจากสมองมันมีความรู้สึกมันมีความฝันนะเนาะแต่ผมเชื่ออย่างว่านักล่าฝันหลายคนที่ไปตามฝันกันเนี่ยแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างผมอยากถามตั้งแต่คุณกิตเลยคุณพี่คุณเป็นรุ่นพี่
แต่ผ่านมาหกปี
ฮะ
คือในเรื่องของในเรื่องของความฝันอะไรต่างๆมันก็ยังมีมีอยู่เรื่อยๆเรายังตามหาฝันกันอยู่เรื่อยๆครับพอได้เสร็จจาก เอ เอฟ เราก็ฝันที่อยากจะได้ทำเพลงมีโอกาสได้ทำเราก็ฝันอยากที่จะให้คนรู้จักเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแต่ถ้าถามเรื่องของมันประสบความสำเร็จอะไรยังไงเนี่ยคือกิจไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นนะแค่รู้สึกว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากอย่างเช่นเพลงเนี้ยที่ในโลกของกิจเองเนี่ยมีโอกาสได้ทำที่ คือโจทย์ทุกอย่างมันมาจากตัวเราเลยครับในฐานะศิลปินของกิจกิจคิดว่าการที่ได้ทำเพลง ที่เราอยากจะทำ แล้วมีคนฟังมันคือแบบโหสุดยอดแล้ว
ขอถามรวมนะฮะใครจะตอบก็ได้นะฮะ เอ เอฟ ให้อะไรพวกคุณ เออเออ
ให้เส้นทางความฝันนะคะหลักๆเหมือนคือพวกเราทุกคนอย่างที่พี่กิตบอกฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องถ้าไม่มี เอ เอฟ เราไม่ไม่มีทางมาถึงจุดนี้อะ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เราได้ทำครับคือบางอย่างที่เราไม่เคยทำแล้วเราไม่คิดจะทำครับคือพอเราเข้ามาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ คือเราได้ทำทุกอย่างแล้วเหมือนเราได้ค้นหาตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรได้ดีแล้วเราจะชอบอะไรได้บ้าง
ให้โอกาส
ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะที่ถ้าไม่ได้อยู่ เอ เอฟ คงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
แล้วก็ความรู้ความรู้ที่ได้รับในบ้านนะคะมันมันมากมายจริง
เทรนเนอร์ครู
ๆใช่ค่ะการร้องอย่างเงี้ยค่ะหาที่ไหนไม่ได้ที่นี่แบบรวมครูที่ดีๆเก่งๆทุกคนมาให้เราอะ
งั้นต้องขออนุญาตตบมือให้กับคุณครูทุกท่านด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับที่อยากจะอยากจะให้ฝากว่าพรุ่งนี้นะครับเราจะไปเจอเจอกันที่โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศกันกับโครงการเนี้ย เอ เอฟ สิบสอง
Freshie School Tour
นะฮะก็สองจังหวัดผ่านไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งจังหวัดเหลือที่นี่อีกหนึ่งจังหวัดด้วยกันนะครับอยากจะฝากจะยังไงก็หรือจะมีผลงานอะไรก็ตอนนี้เชิญได้เลยครับ
ค่ะเริ่มที่พี่กิตก่อนเลยดีกว่า
อ่าก็ฝากกันเจอแน่นอนนะครับน้องๆท่าปลาประชาอุทิศนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความฝันเรื่องเอฟต่างๆเราเชื่อว่าอย่างน้อยเราน่าจะเป็นตัวแทนของคนที่มีฝันเนาะเผื่อจะไปปลุกอะไรให้ตัวน้องๆเนี่ยอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นนักร้องเลยก็ตาม อยากจะอยากคืออยากจะไปสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนแล้วมีเพลงฝากกันด้วยพรุ่งนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
เป็นก็เรียกว่าคราวนี้เราเหมือนขนความสุข
ใช่มอบความสนุกให้กับน้องๆโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ
ใช่ค่ะรับรองว่าพรุ่งนี้เจอกันเนี่ยสนุกแน่
ๆใช่
มียุงด้วย อ่าแล้วไง
น้องไบร์ทคงหูไบร์ทนี่แฟนคลับเขาเยอะ
โอ้ไม่ขนาดนั้น ก็ถ้าอยากเจอเจอพวกเราก็มาเจอกันได้นะครับผมที่ที่โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ
ใช่ค่ะ
ผมก็เราตั้งใจมากๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาอีกหรือเปล่า
ใช่
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเจอกันครับผมแล้วก็สนุกแน่นอน
พรุ่งนี้ไปสนุกด้วยกัน
ครับผม
น้องๆโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆก็ไปหา
โดดเรียนมา
ไม่ดีไม่ดีมันมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบก็จะเลิกเรียนแล้ว
ก็น่าจะบอกตั้งแต่เที่ยงมั้งประมาณนั้นเที่ยงเที่ยงก็กดจะหลายๆคนก็คงจะประมาณ ก็พรุ่งนี้หยุดเรียนหนึ่งวันนะฮะ
ไปหาพวกเรานะคะ
เอาละครับคือจริงๆแล้วอยากจะถามทุกคนคงจะมีการโฟนอินกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันต้องไปเจาะเรื่องรายละเอียดของแต่ละเพลงนะครับวันนี้คือเรารวมกันทั้งหมดอาจจะคุยกันไม่หมดนะครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรตินะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณ เอ เอฟ ทุกท่านเลยขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับขอบคุณครับเอาละครับเดี๋ยวส่งท้ายอยากให้ทุกคนเลือกนะฮะอยากจะเลือกเพลงไหนนะครับในสามเพลงนี้
ตามสะดวกเลยฮะ
ถ้าตาม
ก็เปิดทั้งสามเพลง
อ้าว คือคือ เอ เอฟ เนี่ย ผมอยากฟังแบบ ถ้าไม่ใช่เพลงประจำซีซั่นพวกคุณเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เอ เอฟ ที่แท้จริงถูกไหม อ่าขอสักนิดเถอะเป็นการปิดเบรกส่งท้ายขอสักนิด
นักล่าฝันเหรอคะ
อ่าใช่ นะอ่า อ่า
เอาตั้งแต่แรกหรือว่าท่อนฮุก
ตั้งแต่แรกเลยนะครับเอาแบบ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
จากใครก็ได้ฮะช่วยกันครับ อ่า
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ แค่ยังมีแฟนจะเชียร์
ขอบคุณครับ
คงน้อยไป ทำให้หัวใจ ไม่ได้ ไปต่อ
เอาละครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเคารพธงชาติกันนะ